หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโต ท่านให้ความรู้ว่า แผ่นกระเบื้องจานทุกแผ่นที่เขียนเรื่องและจารึกตั้ง ล้วนมีลงรักผสมทอง แบบเอาทองคำเม็ดหรือทองคำผงผสมรักทาทั้งแผ่นแล้วเขียน เท่าที่สังเกตเห็น มีทองหนาบ้าง บางบ้าง ไม่มีบ้าง อาจจะเป็นต้นแบบที่เรียกกันว่าเขียนลงแผ่นทอง หรือที่เป็นสุพรรณบัตรในเวลาต่อมา รักที่ลงไปนั้นเข้าใจว่าเป็นหัวน้ำรัก หรือที่เรียกกันว่ารักน้ำใสผสมน้ำมัน หรือหัวน้ำมันยาง หัวน้ำมันมะพร้าว ยางโพ ยางมะเกลือ เพื่อให้เป็นสีดำ แต่ถ้าต้องการสีขาวใช้น้ำมันสน เมื่อทาก็เอาทองผงผสมลงไปคน หรือนวดให้ได้ที่แล้วทา ผึ่งให้แห้งสนิทดี เมื่อจะเขียนก็ชุบน้ำหรือแช่น้ำ เพราะกระเบื้องจานนี้เป็นหินทรายก็ตาม และเป็นดินดานก็ตาม เป็นของดิบ เมื่อถูกน้ำจะอ่อนให้เขียนได้ง่าย รักจะเนียนสนิทไม่ลอกไม่ละลาย และคงทนอยู่เป็นเวลาพันปี เมื่อพระเจ้าตะวันอธิราชขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาแล้ว พระองค์ได้ยกทัพปราบปรามหัวเมืองต่างๆ ไว้ในพระราชอำนาจทั้งสิ้น ทรงบำรุงทหารให้เข้มแข็งเหี้ยมหาญตลอดกาล เพื่อศึกในภายภาคหน้าดังคำจารึก
ปี 267 ตัวข้ายกกองศึกใหญ่ปราบถึงอาระกัน อินทรัตปี 281 ตัวข้ายกศึกปราบถึงชาวเง้
ซึ่งก็คือเว้นั่นเอง
ชาวภูไทย นับปี 291 กูยกทัพกับสุวรรณภูมิ พอขึ้นเดือน 12 ข้ายกกองทัพโจมตีชาวบาร์ก
หรือบอร์เนียวในเวลานี้
ตะปาลา
หมายถึงฟิลิปปินส์
ในขันลอ
หมายถึงปาปัวนิวกินี
โปลา
หมายถึงประเทศออสเตรเลีย
ข้ากลับถึงเมืองทองเดือน 10 เพ็ง
คำว่าเพ็งหมายถึงวันเพ็ญนั่นเอง
ปี 297
สมัยนั้นดินแดนของสุวรรณภูมินับว่าเจริญออกไปกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ยังทรงแนะนำให้ปวงราษฎรประพฤติอยู่ในศีลธรรม มีบุญกริยาวัตถุ10ประการเป็นต้น เป็นการสืบต่อประวรพุทธศาสนา พระเจ้าอโศกมหาราชได้รับการยกย่องในฐานะที่ว่าเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพระองค์หนึ่ง ของประวัติศาสตร์ของอินเดีย ตราแผ่นดินของประเทศอินเดียดัดแปลงมาจากหัวเสาอโศกรูปสิงห์ ส่วนอโศกจักรนำมาดัดแปลงไปตั้งตรงกลางธงชาติอินเดีย
ตะวันอธิราชเจ้า
หมายความว่าพระเจ้าตะวันเป็นผู้บันทึก
โสนะเมื่ออยู่สุวรรณภูมินอนป่วย เล่าก่อนนิพพานว่า ชมพูทวีปปั่นป่วนหนัก ต่ออโศกตาย พุทธกาล 259 ปวงลูกแย่งกันถึงสงครามทั่ว ฆ่ากันตายทั่วทุกดิน เดือนเด่นฟ้าสุวรรณภูมิแทนตะวัน ขุนเมืองใหญ่เป็นผู้สั่งให้กินเมืองอู่ทอง เมืองเถือมทอง เมืองขแมต้องสู้ เมืองเจลละเหนือ เมืองเจลละนอก มอญ ซ่ง เมืองลาวพวน ยวนสองคู่ เหนือใต้ เมืองสหสองแคว เมืองอิน เมืองพูน เมืองเขิน เมืองภูไทยเวียก เดือนเด็ดฟ้าสุวรรณภูมิแทนตะวันพ่อเมือง เมื่อปีมะแม พ่อนึกเพื่อนอโศกของพ่อ ยินเพื่อนมีทุกข์ร้อน เตรียมคนศึกหมื่นคน เดินทางบกทางเรือไปเมืองอารากัน เมาลียะ องคราช เมืองจำปา ปาตลี เมื่อพร้อมอตุลอมาตย์ ผู้เป็นคนนำทาง เมื่อกองศึกออกจากสุวรรณภูมิ เดือนอ้ายขึ้นหนึ่งค่ำปีวอก 267
หลวงปู่อ่ำอธิบายว่าพระเจ้าอโศกมหาราช ทำสงครามอยู่ตลอด 4 ปี จากพ.ศ. 214 ถึงพ.ศ. 218 แล้วจึงราชาภิเษกครองราชย์อยู่ 41 ปี ถึงพ.ศ. 259 และเมื่อสิ้นพระเจ้าอโศกบ้านเมืองก็ลุกเป็นไฟ มีการจลาจลอยู่เป็นเวลานาน
พระโสนะเล่าว่า ตะวันเมื่อไปจักห้ามได้ เพื่อหยุดบ้าง โสนะให้ผืนผ้าคาดพุง ว่านี่เราคิดให้พ้นร้ายด้วยบุญนี้ เมื่อเข้าตนร้าย ผ้านี้พันคอหรือหัวให้พ้นร้ายไม่อด พุทธเดชธรรมะให้ไปได้ทั่ว ตะวันคิดถึงแล้วเตรียมกำลังศึก
ท่านพระโสนะก่อนที่ท่านจะนิพพาน เห็นว่าแผ่นดินของพระเจ้าอโศกกำลังเดือดร้อน ลูกหลานฆ่าฟันเพื่อแย่งชิง หัวเมืองต่างๆพากันแข่งข้อ มีสงครามไปทุกหย่อมหญ้า ท่านพระโสนะได้ขอร้องให้พระเจ้าตะวันอธิราช ช่วยดับไฟสงครามนี้ โดยท่านพระโสนะได้มอบผ้า ลงคาถาพุทธเดชธรรมเมื่อเข้าสู่สมรภูมิ ให้ใช้ผ้านี้พันคอหรือโพกไว้ที่หัว จะแคล้วคลาดปลอดภัย
ตะวันอธิราชเขียนเล่าเมื่อไปถึงเมืองอินเดินทางผ่านช่องเขาผาเมืองออกชื่ออุกทอง ต้นแสนไพรเอาช้างร้อยเชือกทะลวงป่าเดินนำคนศึกเดินผ่านมอญพม่าเมื่อถึงมอญพอพักคนแล้ว พ่อขุนพญาแมนคุมเรือถอให้คนพัก ให้คนเหนื่อยหายพร้อมกันคนครบศึกแล้วเคลื่อนจากมอญถึงพม่าแล้วถึงยาไทย พักพอเรือขุนพญาแมนถึงพร้อม ไปเข้าปากแม่น้ำคงคา ตะวันอธิราชถอจำปากะกรุงแห่งอังคะเมื่อถอปี 267 ขึ้น1ค่ำเดือน 7 ขุนอังคาวีราชาพร้อมคนขุนเชิญเข้าในเมืองพัก15 วัน ตัวอังคาวีเล่าว่าพุทธะเมื่อมาอยู่ที่ใกล้ปากบ่อ คัดคลาควงต้นจำปาแจงศีลให้โสนธนพรามฟัง อังคาวีเลี้ยงคนศึกตลอด อังคาวีจึงพาถึงปาตลีบุตร ต้นวีตโศกบวชเป็นพระภิกขุ อันน้องชื่อพีลุกะ คลองปาตลีบุตรมคธรัฐ ตะวันเข้าหาเพื่อนภิกขุในเวฬุวันเล่าโสนนิพพานปีกว่าแล้วชานิยะอุตระภูริยะมูนิยะยานจรณะอยู่ด้วยดี ชานิยะเป็นเถระสงฆ์ชานิยะอยู่สุวรรณภูมิ ให้ลูกเมียบำรุงเลี้ยง
คำว่าจำปากะ กรุงแห่งอังคะในโสนทันทสูตรศีลขันธวรรคทีฆนิกายเล่ม9ว่า จำปาในที่นี้เรียกตามภาษาไทยว่าปากบ่อ ในพระสูตรว่า ริมฝั่งสะโบกขรณีคลักคลา
ตะวันอธิราชเจ้าเดินถึงเมืองปาตลีบุตรแรม10 ค่ำเดือน 7 ปี 267 พีรุกะราชาสุนันทาพาเข้าเมือง ต้นพีรุกะว่าคล้าเมืองกปิลวัตถุนิลพานเป็นอิสระ เมืองโกศลคันธาระ กุรุอุเชนี เอาอิสระอีก พ่อสิ้น น้องจะเอาเมืองช่วยพี่วีตะโสกะปราบทั่วน้องนาน2 ปี ออกปราบตลอด7 ปีสงบเรียบร้อยแล้ว2 เดือน ตะวันมาอยู่ปาตลีบุตรพี่รุกะว่าพวกตลิงคะไม่อ่อนน้อมตั้งเป็นอิสระเป็นศึกใต้ต้องตีให้แตก ชวนตะวันเดินถึงตลิงคะขึ้น7 ค่ำเดือน 8 ปี 268 พี่รุกะตีทิศใต้ตะวันตีทิศเหนืออังคาลีราชาตีทิศตะวันตก อัตตาวีละตีทิศตะวันออก12 เดือนตีตลิงคะแตก ตะวันอธิราชเจ้าเมื่อร่วมกับพีลุกะเอารัฐะ ปลีติเสรีชาตะรัฐะไตลิงคะ ขึ้นปี 269 ตะวันให้ผู้ศึกทำหวายตับชุบน้ำมันยาง พันตัวกับศรธนู ทั้งคนศึกและช้าง5 เชือกดันประตูพัง เมื่อได้เมืองขึ้น 11 ค่ำเดือน 8 พุทธกาล 269 นั้น ตะวันจับขุนสิทธิวสวตะราชาได้ให้รอฆ่า
เราจะเห็นถึงพระปรีชาสามารถในการรบ ของพระเจ้าตะวันอธิราช แสดงถึงแสนยานุภาพในการรบของทหารไทยในเวลานั้นว่ามีความเหี้ยมหาญเพียงใด เพราะทหารและช้างศึกของพระเจ้าตะวันอธิราชเป็นผู้ทะลวงและตีเมืองจนแตก และพระเจ้าตะวันเป็นผู้จับขุนสิทธิวสวตราชาได้
ขุนพีลุกะว่าเฮ้าข้า ตะวันว่าไม่ควรให้ยอมเป็นเมืองขุนขึ้นดีกว่า พีลุกะเห็นด้วยกันตัดมัดปล่อยเมียทั่วขุนมาใกล้กราบและร้องไห้ ตะวันพีลุกะให้ขนเงินทองคนชายหญิงมอบให้มาก ขุนสิทธิวสาวตะพาเมียและลูกสาวชื่อขุนหญิงนราชีวากุมารีว่าเหลือเท่านี้แล้วร่ำให้ ตะวันว่าหน้าศึก ขุนหญิงเมียชื่อเนสิวาว่าถิ่นนี้ฆ่ากันทั้งนั้นมิฆ่ามิรับทำไม ตะวันว่าเดิมพ้องเราไทยละว้ากินคนมานานจึงขึ้นชื่อว่าคนดุล่วงนานมาถิ่นทองว่ากินกันหมดคนแน่ คำหมายไม่ให้ฆ่ากันไม่ให้กินคน แม้ปุณณะนำพุทธะไปสอนคนไทยละว้าโสนะไปสอนให้เชื่อถือพุทธธรรมะสังฆะมีศีลพระภิกขุถือพรหมจริยา
ส่วนพีลุกะราชาลูกชายของพระเจ้าอโศกนั้นมีอุปนิสัยที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะเมื่อพระเจ้าตะวันตีเมืองแตกแล้ว พวกทหารเมืองอื่นที่มาร่วมรบสามารถเข้าเมืองได้ พฤติกรรมที่น่าขยะแขยงก็บังเกิดขึ้น
ตะวันอธิราชเจ้า เมื่อพีรุกะราชาพร้อมหมู่ศึกเข้าเมืองแล้ว หมู่ศึกเที่ยวชิงทั่วเอาหญิงไว้ชายมันมัดตามต้นไม้มิไปมันฆ่า ตายทั่วเมือง ผู้หญิงมัดขึงพิงต้นไม้ เต้นเต้นเอาเอาจนตายแล้วโยนทิ้ง ตะวันพาพีลุกะเที่ยวดูพีลุกะราชาว่าให้มันสนุกกัน ตะวันว่าคนตายหมดทั้งเมือง เมืองร้างสางคนไม่ดี เอาไว้ใช้งาน มันมีดีกา พีรุกะว่าชอบสั่งห้ามฆ่าให้ปล่อยผู้หญิง
เราจะเห็นได้ว่าพิลุกะราชานั้น ให้ความเคารพยำเกรงพระเจ้าตะวันอธิราชอยู่พอสมควร
ตะวันอธิราชเมื่ออยู่ปริติเสรีชาติให้สิทธิวสาวตะราชา ถึงพุทธธรรมสังฆะแล้วทั้งเมียลูก พีรุกะราชาให้ยกเมืองคืน แต่ทองเงินไม่คืนเฉลยยกคืนครึ่งหนึ่ง หญิงเมียคืนผัว แม้เมียคนศึกให้คืน มีที่สาวให้เป็นเมียคนศึกที่บำเรอให้ทิ้ง พีรุกะอยู่ได้จัดบ้านเมือง2 เดือน แล้วกลับไปปัตลีบุตร ให้ตะวันอยู่ดูแล6 เดือน พอดีมีศึกคนนาคโจรมา ตะวันให้แจ้งต่อพีลุกะ เอาม้า515 ช้าง200 เชือก พีรุกะว่าคนอุเชนีปั่นป่วนถึงสินธุ ให้ตะวันป้องกัน ปี 269 ตะวันเอาช้างศึก 165 ม้า 1,000 ปะทะช้างนาคโจร ตะวันชนช้างชัยขุนนาคโจรหนี แสนไพรขับช้างสลักคล้องจับตัวได้ บังคับให้พาไปนาคโจรและปันไทยเมื่อพุทธกาล 269 ถึง 270 ตะวันถึงเมืองอุเชนีแล้ว ขุนอุเชนีทราชาออกมาหาเมื่อขึ้น 11 ค่ำเดือน 7 พุทธกาล 270 พาลูกเมียให้ว่าฟังว่าไทยมิฆ่าไม่ลิบเอา ตะวันว่าฟังมาถูกให้เข้าไปเปิดเมือง ตะวันเข้าคุมคนและเมืองอุเชนี ขุนแสนไพรขุนพญาแมนคุ้ม
จากจารึกนี้เราจะเห็นว่ามีเรื่องแปลกๆอยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับพิลุกะราชาลูกของพระเจ้าอโศก เพราะเมื่อพระเจ้าตะวันยึดเมืองอุเชนีได้แล้ว โดยที่ขุนอุเชนินทลาราชา ยอมศิโรราบให้กับพระเจ้าตะวัน โดยไม่มีการลบพุ่งกัน
พีรุกะเข้ามาสั่งให้ฆ่า ตะวันห้ามว่าอุเชนินทลาราชายอมเปิดเมืองให้ อย่าฆ่าอย่าลิบเอาเป็นเมืองเพื่อน พีลุกะยอมให้
เราจะเห็นได้ถึงความอำมหิตของพีลุกะ ลูกชายของพระเจ้าอโศก พระเจ้าตะวันท่านก็คงทราบดี แต่เมื่อท่านรับปากท่านพระโสณเถระ ว่าจะช่วยให้ดินแดนชมพูทวีปกลับมาสงบสุข พระเจ้าตะวันอธิราชจึงต้องอยู่ยาว นับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลก ทั้งที่พระเจ้าตะวันอธิราชเป็นผู้ตีเมืองเหล่านี้ให้แตก และยกเมืองให้กับพีลุกะ แต่กลับกลายเป็นว่าพระเจ้าตะวันอธิราชกลับต้องอยู่คุ้มครองเมืองเหล่านี้ ให้ปลอดภัยจากความอำมหิตของพระเจ้าพีลุกะ
ตะวันอธิราชเจ้าอยู่เมืองปาตลีบุตรที่เมืองปิลิติเสรีชาติ อยู่คุมตลอดถึงหน้าโจร ปันทยะ ปี 269 ถึง 270 สอนให้ถึงพุทธธรรมสังฆะเชิญภิกขุทั้งหลายให้สอนศีลธรรม ตะวันมอบให้ขุนสิทธิเอาศึกไปช่วยพีลุกะ ปราบอุเชนีสินทวะ ปีกับเดือนให้คนถึงพุทธธรรมสังฆะเชิญภิกขุทั้งหลายสอนให้พีลุกะถือเป็นเมืองเพื่อนกันตลอดไป ตะวันอธิราชอยู่อุเชนีสินทวะ ปี 271 ถึงสงบเข้าปี 272 หมดร้าย ตะวันให้ขอมปั่นสอนลายสือขอมลายสือไทยแก่ชาวอุเชนีโกสัมพีสินทวะถึงปาตลีปุตตะตลิงคะ พีรุกะว่าเราพัลวะมีเมียเผ่าพรหมได้ให้ลูกพรหมณะชื่อมันตานี ตะวันให้ขอมฉิมขอมใส่ช่วย พี่ลุกะว่าพรามณะห่วงวิชาสือเทวตา
หลวงปู่อ่ำว่าหมายถึงเทวนาคลี พยัญชนะชาวพนมเทพ
สือไทยมากเกินไป ขอมชาละวะคิดสร้างของละวะไม่หวง และสือพรามินพ่ออโศกให้วิษณุคุปตะคิดชื่อพรามิน ตามพรามณะวิษณุคุปตะ เพราะวิษณุคุปตะถือตามพุทธสอน ไม่ถือเผ่ามีเมียทุกวรรณะพรามณะทั้งหลายไม่นับถือว่าเป็นพรามณะ ให้เป็นขัตติยวรรณะซื้อขอมละวะใช้ทั่วคนไม่ขัดใครเอาใช้ในพุทธศาสนาสอนภิกขุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาคนทั่วไปได้สั่งขึ้น15ค่ำเดือน8ปี272
ในที่สุดพระเจ้าตะวันอธิราชก็สามารถทำให้พีลุกะ กลับตัวเป็นคนดีได้ นอกจากนี้จากจารึกในกระเบื้องจาน ได้เปิดเผยให้คนไทยและคนทั้งโลกรู้ว่า อักษรปัลลวะที่ปรากฏขึ้นในอินเดีย เป็นฝีมือของคนไทยล้วนๆ เกิดจากขอมไทยที่ชื่อว่าขอมปั่นแห่งเมืองละว้า เป็นผู้นำไปเผยแพร่ จึงเป็นที่มาของคำว่าปัลลวะหรือปั่นละว้า ของดีจากเมืองไทยเรานี่เอง
ตะวันอธิราช เมื่อพีลุกะขอขอมปั่น ขอมฉิม ขอมใส ให้บ้าน เมีย พร้อมให้สอนภิกขุ สามเณร จันทาน สูทะ ปุกกุสะ เวสะ กัญญา ปุลิ ทั่วพุทธปริสะ ทั่ว พีรุกะว่าพรามณะหวงอักขร ขู่ว่าผีฟ้าใหญ่สาปแช่ง ผีฟ้าละว้าผู้ยิ่งกว่า ทำไมจงทำ พีรุกะราชาว่าคนพรามณะถือมาจากหัวพรหม ไม่เอาอะไรจากชั้นเลว เห็นกินข้าวที่กรรมกรทำ เอาของสิ่งอันทาสกรรมกรทำให้ แต่ปล่อยพาเขา องค์พุทธะสอนทั่วไปทุกเผ่าหมู่ นำปวงชนเข้าใจชั่วดี คุณโทษทั่วจงทำดี แต่มิมีสือ ซื้อขอมควรพุทธศาสนา และคนทุกวรรณะมิใช่ของพราหมณะ เราเผ่าละวะช่วยกันเองได้
ฟังประโยคสุดท้ายนี้และรู้สึกแน่นอก หัวใจพองโต เพราะแม้แต่พีรุกะราชาพูดอย่างเต็มปากว่าเราเผ่าละวะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่มองเห็นคุณค่าในการทำคลิปวิดีโอด้วยการสนับสนุนสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง สำหรับคลิปวิดีโอถัดไปจะเปิดเผยให้ท่านทราบว่าใครเป็นผู้สร้างพระแก้วมรกตติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ